เราเห็นชัดๆอยู่แล้ว เบอร์โทรศัพท์ก็เป็นเลขเนาะบ้านเลขที่ก็เป็นเลขคำถามที่เขาถามผมมาเลยนะ ว่าแล้วมีผลกับดวงเราจริงๆเหรออาจารย์ สวัสดีครับผมหนึ่งประกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ภัสต์ Astronumber ค่ะ
ครับตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในรายการ Horo วิทยานะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆซึ่งเป็นเรื่องที่ผมว่าอาจารย์ถนัดมากๆนั่นคือเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวเลขเลขศาสตร์มงคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อืม
โอเคไหมอาจารย์พร้อมนะวันนี้
ได้เลยยินดียินดีมาก
โอเค สำหรับวันนี้ครับเราจะพูดคุยกันเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เขาเรียกว่าเป็นศาสตร์มงคลได้ไหม
ได้ค่ะ
นะ
อืม
เดี๋ยวเราจะทำความเข้าใจกันว่าเป็นศาสตร์มงคลได้ยังไงเขาเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ได้ยังไง
อืม อืม
และที่สำคัญก็คือว่าคำถามที่เขาถามผมมาเลยนะ ว่าแล้วมีผลกับดวงเราจริงๆเหรออาจารย์อาจารย์ช่วยไขข้อข้องใจให้หน่อยนะ
ได้เลยค่ะยินดีมาก
โอเค เราเห็นชัดๆอยู่แล้ว เบอร์โทรศัพท์ก็เป็นเลขเนาะบ้านเลขที่ก็เป็นเลขตัวเลขทั้งหมดเหล่านี้ เป็นโหราศาสตร์ไหมอาจารย์
ตัวเลขทั้งหมดเป็นโหราศาสตร์ไหมใช่เลยตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเลขไทยหรือเลขสากลก็ตามเลขอาราบิกพวกเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์แทนดาวหรือเป็นโลโก้ของดาวแล้วกันเพราะสุดท้ายไม่ว่าเลขหนึ่งจะเขียนแบบอาราบิกหรือเขียนแบบไทยเลขหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์
หมายความว่าดวงดาวในเชิงโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะมีเลขหรือโลโก้ประจำของแต่ละดวงดาวอยู่ใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ครั้งที่เราใช้คำว่าเสาอากาศ
อืม
เสารับอย่างนี้ใช่ไหม
เสารับเสารับ
โอเค
เสารับสัญญาณ
เสารับสัญญาณถ้าเราเป็นเสารับสัญญาณแล้วตัวเลขมีผลต่อเสารับสัญญาณมันก็อาจจะคล้ายๆของกับการปรับจูนเสาถ้าเทียบเหมือนเสาอากาศสมัยก่อนใช่ไหม
สมัยก่อน อ่า
ที่เราดูทีวีแล้วมันไม่ค่อยชัดภาพไม่ชัดก็ต้องปีนขึ้นไปแล้วก็ไปแบบว่าหมุนโยกเสาหน่อยเพื่อให้ทีวีชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า <laughs> ใช่ประมาณนั้นเลย
คล้ายๆแบบนั้น
ตัวเลขเนาะตัวเลขก็คือดวงดาวดวงดาวก็คือตัวเลขเพราะฉะนั้นถ้าเราจะจูนขึ้นความถี่หรืออะไรก็ตามอ่ะให้มันตรงกันก็คือเราต้องมีเสารับพลังงานที่ดีกับคลื่นพลังงานที่มันส่งมาแล้วมันตรงกันพอตรงกันน่ะความชัดเจนในชีวิตอ่ะมันก็จะเป็นตามนั้น ว่าจะผลดีหรือผลเสียก็ตามนะเมื่อไหร่ที่ตรงกัน ก็จะเกิดภาพที่มันชัด
แล้วตัวเลขเหล่านี้อาจารย์มันต้องเปลี่ยนบ่อยๆไหมเราต้องจูนเสานี้บ่อยๆไหมชื่อนามสกุลต้องเปลี่ยนบ่อยแค่ไหนเบอร์โทรศัพท์ต้องเปลี่ยนบ่อยแค่ไหนบ้านเลขที่ต้องเปลี่ยนบ่อยแค่ไหน
จริงๆแล้วอ่ะถ้ามันดีอยู่แล้วก็ใช้ยันตายไปเลยนะ <laughs> เพราะจะใช้คำพูดนี้นะกับคนที่มาเปลี่ยนเบอร์หรือว่า มาปรึกษาแล้วกันเนาะ
อืม
ถ้าเราค้นหาเจอตั้งแต่แรกว่าตัวเลขหรือว่าดาวอะไรอ่ะ ที่มันส่งผลต่อวาสนาของเรา ส่งผลดีต่อเรื่องของการเงินเรื่องของหลักฐานฐานะความสำเร็จถ้าหาเจอตั้งแต่แรกแล้วก็ใช้ตั้งแต่แรกไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะพี่หนึ่งพัดยกตัวอย่างก่อนที่จะไปเรื่องของพลังงานเรื่องเบอร์โทรอะไรอย่างนี้เนาะอย่างเช่นสมมติพี่หนึ่งมีดาวประจำตัวเป็นเลขหนึ่งการที่จะเอามาใช้แสดงว่าดาววาสนาเราคือเลขหนึ่งเหมือนกันการเอามาใช้ในเบอร์โทรพี่หนึ่งอาจจะเอาเลขหนึ่งเนี่ยมาตั้งต้นละ
อื
ยกตัวอย่างเฉยๆนะเอามาตั้งต้นเอาเลขอื่นๆอ่ะมาร้อยเรียงขนาบข้าง
อืม
โดยที่เลขร้อยเรียงขนาบข้างอ่ะคือกลุ่มเลขที่เกี่ยวข้องกับคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพล ซึ่งคู่มิตรอ่ะที่เอามาร้อยกับเลขหนึ่งอ่ะเช่นคู่5115ส่งผลอะไรส่งผลให้พี่หนึ่งอ่ะได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีพบเจอผู้ใหญ่สนับสนุนือุปถัมภ์หรือถ้าแบบข้ามจากคู่มิตรไปเป็นคู่ธาตุเลขหนึ่งคู่กับ
อ ม
เลขเจ็ด ส่งผลในเรื่องอะไรพละกำลังคือความมั่นใจ
อืม
พลังภายในเป็นคู่ธาตุไฟ
อืม
ก็คือมีกำลังที่มากขึ้นเพิ่มเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียง
ครับ
หรือเอามาเพิ่มในส่วนของคู่สมพล เอามาเป็นสิ่งแวดล้อมให้กับพี่หนึ่งคู่สมพลคืออะไรสมคือรวมพลคือพละกำลังรวมพละกำลังในความแตกต่าง
อืม
คือการเอา ธาตุไฟมารวมกันกับธาตุน้ำก็คือคู่16ส่งผลให้พี่หนึ่งสามารถบริหารจัดการในเรื่องการเงินหรือวิสัยทัศน์ในมุมมองการเงินได้ดีขึ้น
อืม
ลองมองดูนะวันนี้เราเอาเลขหนึ่งคือวาสนาของเราตั้งหรือเรายืนตั้งไว้ปุ๊บเรามีเพื่อนที่ดีมาอยู่ข้างๆ
ตั้งไว้ อืม
คือเอาเลขห้ามาใกล้ละ เรามีเพื่อนที่ดีในอีกฝั่งหนึ่งผู้ร่วมลงทุนที่ดีก็คือเลขหกมาวางปึ้ง กลายเป็นกลุ่ม516
ครับ
พลังงานของพี่หนึ่งก็จะเปลี่ยนไปเลยนะ
อืม
เสาสัญญาณเวลาจะดึงดูดคนเข้ามาเนี่ยพี่หนึ่งจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยดึงดูดกัลยาณมิตรเข้ามา
เริ่มมีกัลยาณมิตรที่ดีมากขึ้น
ใช่ ใช่จะมีผู้ใหญ่ดีๆเข้ามาแล้วสนับสนุนช่วยเหลือเฮ้ยจะมีคนที่สนใจที่จะร่วมลงทุนกับเราแล้ว
อืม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 
อยากจะมาเป็น partner อยากจะเป็นคู่ค้าของเราแล้วหรือพี่หนึ่งใช้17หลายๆคนบอกว่า17ใช้ไม่ได้แต่สำหรับพัดคือความเป็นคู่ธาตุถ้าสมมุติว่าดาวเลข1กับเลข7ดีพอในวาสนาใช้ได้นะ
ของคนคนนั้นถูกไหม
แล้ว ใช่ค่ะแล้วใช้แล้วดีด้วยเขาเรียกว่าได้ศักดินา
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ หมวดแรกเลยกันนะคือเรื่องเบอร์ไปเลยนะไหนๆอาจารย์ภัสต์พูดเรื่องนี้แล้ว
อ่า อ่า ได้ค่ะ
คำถามต่อของผมคือว่าแสดงว่าแต่ละคนก็จะมีเลขคู่เลขไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าลัคนาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
โอเคเราอยากจะได้คู่มิตรคู่ธุรกิจ
ธาตุ คู่ธาตุคู่สมพล
คู่ทายคู่สมพลแสดงว่าผมก็ต้องตั้งวัตถุประสงค์หรือความต้องการของผมก่อนถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
มันจะไม่ได้มีเบอร์ที่แบบใช้แล้วหรือจับคู่กันแล้วแล้วมันจะแบบโหดีทุกเรื่อง
อืม
ได้100%อย่างนั้นถูกไหมอันนี้มันก็ควรเป็นแบบนั้นสมมติผมทำธุรกิจเรื่องนี้ผมควรจะเป็นคู่อะไรผมอยากได้เรื่องนี้เรื่องครอบครัวเรื่องคู่ควรจะเป็นเลขอะไรใช่ไหมเป็นหลักนี้ใช่ไหมขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์แต่ละคนด้วยมันจะมีคำที่เรียกว่าแบบเลขมังกร 789 999อะไรพวกเนี้ยแสดงว่าเลขเหล่านั้นในวิธีการของอาจารย์แล้วกันไม่ได้จะดีสำหรับทุกคน
ใช่ใช่ อืม อืม อืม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  อ่า อ่า ถูกต้อง คือจริงๆในทางโหราศาสตร์ไทยอะค่ะ789มันไม่ได้มีนิยามว่ามังกรไม่ได้มีนิยามว่าหงส์แต่เลขพวกเนี้ยไอ้กลุ่มเลขพวกเนี้ยที่ถูกทับศัพท์หรือว่ามีค่านิยามมีค่านิยมเกิดจากนักการตลาดทั้งนั้นเลย
อืมอืม อื
ที่อยากจะเอากลุ่มเลขนี้มาผสมกันแล้วก็ให้นิยามบางอย่างเพื่อที่จะยก
ม
ยกระดับราคา
เพราะว่าเลขเรียงเลขตองอะไรเงี้ยมันน่าจะดีอย่างเงี้ยใช่ไห
ใช่
มในเชิง marketing แล้วกัน
ใช่
แต่ความเป็นจริงแล้วมันอาจจะตรงกันข้ามเลยก็ได้สมมติว่าเราไปหยิบผิดเลขแล้วก็พอมาคู่กับเลขลัคนาเราแล้วมันดันส่งผลที่แย่กว่าแทนที่จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่คืออย่างนี้ก่อนหน้าที่จะมีการโปรโมทเลข789พี่หนึ่งพวกเราพอเพิ่งเริ่มมีโทรศัพท์สิ่งเดียวเลยที่คนเริ่มมีโทรศัพท์อยากจะทำคืออยากได้เบอร์สวยที่จำง่าย
เบอร์สวยจำง่าย
เพราะมัน อยากได้เบอร์สวยจำง่ายเลยไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นก่อนที่จะอยากมีเบอร์สวยจำง่ายคืออยากมีโทรศัพท์ก่อน
โอเค
<laughs> คือช่วงนั้นคนที่มีโทรศัพท์ถือว่ารวยมากๆต้องเป็นนักธุรกิจใหญ่ๆแต่พอโทรศัพท์มันถูกลงมาแล้วคนใช้กันแพร่หลายมากขึ้นสิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดหรือว่าวัดระดับความสำเร็จ
ว่าฐานะฉันดีนะ
เป็น someone น่ะเป็น somebody อ่ะคือการที่มีเบอร์สวย
เบอร์สวยเบอร์เรียงเบอร์หายาก
เลขเรียงๆหน่อยแบบ6 6 6 6 5 5 5 5 9 9 9 9อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม อืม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  แสดงถึงฐานะ
แสดงถึงฐานะในช่วงนั้นก็จะเป็นแค่ตรงนี้เลยนะไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้
อืมอืมยังไม่ได้มีเรื่องของดวงอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
ทีนี้พอคนรู้สึกว่าอยากที่จะใช้เบอร์ที่แสดงฐานะ
อืม
เบอร์กลุ่มนี้ราคาสูงไหม
สูงก็แบบ demand supply นะ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
10 ล้านก็มีนะ 20 ล้านยังมีเลยนะเบอร์อะไอ้เลข9เรียงๆกันอ่ะที่พัดเคยเจอคนซื้อกันก็นั่นแหละ10
อืมอืม อืม
ล้าน20 ล้าน
เพราะอาจารย์ภัสต์ทำเรื่องเบอร์หรือว่าเลขมงคลมาตั้งกี่ปีแล้วนะ
16 ปีปีนี้ปีที่16นะคะทีเนี้ยหลังจากเบอร์สวยเนี่ยแล้วมันไปไกลจนเราเอื้อมไม่ถึงละสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่หัวใสอีกในเมื่อตรงนั้นน่ะมันแพงไปจนแบบ
อืม อืม ชนเพดานละ
ชนเพดานแล้ว
ทะลุเพดานไปละ
แล้วเราก็หามาขายไม่ได้ด้วยประเด็นเฮ้ยลองมาสร้างกลุ่มเลขไหมสร้างค่านิยมใหม่ไหมลองเอาเลขมาเรียงกันไหมเมื่อก่อน1
อ่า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 
2 3ก็แพงนะ4 5 6ก็แพงนะ7
อืม
8 9ก็แพงนะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงหรือว่าการผูกลัคนาอะไรของเราเลย สุดท้ายแล้วอ่ะก็มีนักธุรกิจที่ใช้เบอร์เหล่านั้นแล้วเขาก็ยังประสบปัญหา
ใช่
บางอย่างจนต้องมาปรึกษาอาจารย์
ใช่
สุดท้ายก็จะพบว่าจริงแล้วไอ้เลขสวยเลขแพงทั้งหมดที่เขาซื้อมาเนี่ยจะเป็นกี่ล้านเนี่ย ปรากฏว่ามันดันพอมาจับคู่กับลัคนาเขาแล้วมันดันไม่โอเคถูกไหมที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
อืม
คือมันต้องดูลัคนาแล้วก็ดูดาวเกี่ยวกับการเงินดาววาสนาอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ต้องค้นหาให้เจอก่อนเขาเรียกว่าค้นหาทำเนียบดาวพอดูมาตรฐานดูทำเนียบดาวอะไรเสร็จแล้วส่งผลดีส่งผลเสียยังไงแล้วค่อยมาวางเป็นเบอร์โทรอันนี้ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่แท้จริงพัดกล้าใช้คำว่ามหาอุดกับมหาลาภไงมหาอุดเนี่ยคือแคล้วคลาดปลอดภัยนะนั่นหมายถึงว่าในช่วงเวลาที่ดวงดาวมีการย้ายแบบนี้เกิดอาการขวัญเสียกันทั้งประเทศทั้งโลกอย่างเงี้ย
อืม
มหาอุดคือทำให้ดวงเราค่ะไม่ตกต่ำไปกว่าใคร
เบาบางลง
ไม่ตกต่ำ
จากเรื่องรุนแรงใช่ไหม
ใช่ ก็คือ stable อ่ะคงที่โดนก็โดนน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือแม้กระทั่งในจังหวะดวงขึ้นเนี่ยไอ้เบอร์ที่มันดีหรือเสาสัญญาณที่มันดีอยู่แล้วอ่ะพอมันจูนขึ้นพลังงานความถี่อย่างเช่นดาวพฤหัสย้ายมาทับลัคนา
อืมอืมอืม อ่าอ่า
แล้วตัวตั้งรับของเราอ่ะในพื้นดวงเดิมอ่ะดันเป็น14แล้วโหยิ่งเจริญในเบอร์เราก็มี145อะไรมันก็ยิ่งพากันขึ้นไง
อืม โอเค
อันนี้คือเป็นจังหวะที่แบบที่พี่หนึ่งถามว่าถ้าเปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วอ่ะต้องเปลี่ยนบ่อยๆไหมทุก5ปีไหมบางคนมีนะอาจารย์บางคนบอกเดี๋ยว5ปีต้องมาเปลี่ยน10ปีต้องมาเปลี่ยนสำหรับพัดบอกว่าใช้ให้นานที่สุด
อืม
ใช้เป็นเบอร์เดียวเบอร์สุดท้ายอ่ะยิ่งดี
อืม
ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะวางมาอย่างถูกต้องแล้วต่อให้วันนี้เลือกที่มาเปลี่ยนกับพัดสมมติวันนี้เปลี่ยนอีก5ปีข้างหน้าอยากจะเปลี่ยนอีกเชื่อไหมว่าหนึ่งพัดก็จะวางเลขคล้ายๆเดิมเพราะสุดท้ายพัดก็ค้นมาจากดวงเดิมมันไม่มีทางเปลี่ยน
อืมอืม พอลัคนาเราไม่เปลี่ยนไงถูกไหม
ใช่
อ่า
ก็จะคล้ายๆเดิม
ต่อให้บังคับว่าอาจารย์เปลี่ยนให้ผมเถอะเปลี่ยนให้ผมเถอะสุดท้าย
เออ
เฮ้ยออกมามันก็จะไม่ได้ต่างจากเดิมมากอยู่ดีแต่โอเคเขาอาจจะช่วงนั้นเขาอาจจะเจออีเวนต์ซึ่งมันก็เหมือนที่เราคุยกันที่มันผ่านมามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นอีเวนต์ธรรมชาติของดวงดาวที่มันโคจรอยู่แล้วแล้วมันก็ส่งกระทบ
ใช่ค่ะ อืม อืม
ต่อดวงเรา
ใช่
ที่เราต้องพบเจอสิ่งนั้นอยู่แล้ว
อ่า
เพียงว่ามันอาจจะส่งผลรุนแรงกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่ตอนนั้นเลขเรายังช่วยอยู่
ถูก ใช่
ก็เป็นไปได้ถูกไหม
ใช่
อ่า
เรามีตัวช่วยอยู่แล้วแต่ประเด็นคือบางคนบอกว่าถ้าในกรณีที่อยากจะไปทำอาชีพอะไรอื่นๆเพิ่มเติม
อ่า อย่างนี้ล่ะอย่างนี้ล่ะวางได้ไหม
อ่า จังหวะดาวจรอยากแบบบังเอิญอยากจะทำอาชีพนี้พอดีเขาเรียกว่าวางเพิ่มเพื่อให้เสริมกับอาชีพนั้น
คืออาจจะมีเบอร์ที่สองเบอร์ที่สามอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ พัดจะบอกก่อนว่าอาชีพที่คุณกำลังจะทำต่อจากเนี้ยมันเป็นแค่อาชีพแบบสั้นๆน่ะ
ชั่วคราว
ชั่วคราวไม่ใช่อาชีพที่อาจจะทำเงินให้คุณได้ตลอดไปไม่ใช่แบบนั้น
อืม
คือต้องเคลียร์ให้จบกันตั้งแต่แรก
อืม
ถ้าอยากจะทำพัดจะบอกเลยว่าอาชีพนี้คุณอาจจะทำแล้วมันรุ่งมากๆเลยในช่วงแค่2ปีครึ่งถึง3ปีถ้าคุณจะเปลี่ยนเบอร์เพื่อให้สอดคล้องกับอาชีพนี้เพื่อให้ 2-3 ปีนี้เป็นช่วงกอบโกย
อ่าฮะ
ได้ไหม
ได้
ได้
อืมถ้าแบบนั้นก็ได้
ถ้าเราเคลียร์จบกันตั้งแต่แรก
อ่าให้เข้าใจว่ามันจะระยะสั้นเบอร์นี้ก็จะส่งผลกับคุณระยะสั้นเหมือนกัน
ใช่หลังจากนั้นคุณอาจจะใช้เลขนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะอาจจะไม่ได้ส่งผลดีแต่ถามว่าคุ้มไหมตั้งแต่แรกมันคุ้มไปตั้งแต่ที่คุณได้กำไร
โอเค อืมอืมอืม จากธุรกิจนั้นที่คุณทำ
จากธุรกิจนั้นแล้ว
โอเคเข้าใจละเข้าใจละฉะนั้นนี้คือเรื่องของเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ก็ตอบคำถามว่ามีผลต่อดวงเราไหมมีแน่นอน
มีอยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นเรื่องของ ตัวเลขแล้วก็ดวงดาวแล้วก็ในเชิงสถิติด้วยเนาะ
ใช่ตรงไปตรงมาเลยอันนี้ตรงไปตรงมาเลยค่ะ
อืม โอเคผมได้ข่าวมาซึ่งต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของพวกเราทุกคนนะเพราะว่าอาจารย์ภัสต์เนี่ยคิวยากมากในการแบบนัดคิวเพื่อจะขอแบบ
<laughs>
ช่วยดูฤกษ์ดูนู่นนี่นั่นให้หน่อยอะไรเงี้ยอาจารย์ภัสต์ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ ทำแอปพลิเคชันมา
ทำแอปพลิเคชัน
ไหนเล่าเรื่องแอปพลิเคชันให้ฟังหน่อย
คือเอาแบบนี้ปกติอะลูกค้ามาตรวจดวง คุยกันไปเพลิดเพลินกันไป1ชั่วโมงบางคนอาจารย์ลืมถามว่ากระเป๋าตังค์ปีนี้สีอะไร
อืมอืมอืม
อาจารย์ลืมเลยว่าจะถามเรื่องรถอะว่าหนูคนขับรถสีอะไรใช้รถสีอะไร
อืม
เลขมงคลของหนูปีนี้คืออะไร
อืม
ไอ้ครั้นที่ว่าจะต่อคิวอะ มาดูอีกทีนึงอะ
<laughs> ปีหน้าแหละ
ก็นาน
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเลขแล้ว
พัดก็เลยแบบวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งอีกเรื่องนึงนะ เซลล์หลายๆคนหรือว่าคนที่ขายประกัน
อ่า
จะเป็นลูกค้าพัดเยอะเป็นลูกศิษย์ก็เยอะ
ครับ
จะทักมาถาม ต้องโทรไปคุยกับลูกค้าคนนี้ตอนไหนเอเจนต์ขายบ้านอย่างเงี้ย
กี่โมงปิดกี่โมงไอ้ใช่ไหม
ไปปิดดีลตอนไหนยังไง
ช่วงไหนอ่า
กี่โมงดีเดี๋ยวหนูต้องไปคุยงานวันพฤหัสคุยได้ไหมของปีนี้คือคำถามพวกนี้มันจิปาถะบางคนน่ะ
อืม
เขามีความเกรงใจเรามากเขาก็ไม่กล้ามา
อ่าฮะ
แล้วเขาบางทีเขาต้องไปปิดดีลสำคัญแล้วเขาไม่กล้าถามพัดอย่างเงี้ย เขาก็เสียโอกาส
อืมอืมอืม
หรือทำให้เรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยากไปซะงั้นน่ะ
โอเค ซึ่งตอนนี้เรามี solution ให้คุณแล้ว
ถูกต้อง
โอเค
ก็เลยเป็นแอปพลิเคชันนี้เกิดขึ้นมาคิดว่าอาจจะมีให้ทดลองใช้
อ่าฟรีด้วย
ฟรีด้วย ฟรีด้วย
ซึ่งเมื่อกี้เรื่องที่เราพูดทั้งเรื่องเลขมงคล ศาสตร์มงคลต่างๆก็ มีให้ลองใช้ในแอปพลิเคชันนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ว้าว
รวมถึง สิ่งที่คุณจะหายากมากๆเลยนะคือปฏิทินโหรไทย
ปฏิทินโหรไทย
ถ้าซื้อของอาจารย์หลายๆท่านในประเทศไทย ขั้นต่ำคือ250บาท
อืม
และต้องซื้อเปลี่ยนทุกปี
อืม
เท่ากับว่าครั้งนี้ที่คุณโหลดเนี่ย คุณได้ใช้ปฏิทินนี้ฟรีแล้ว
ว้าว
ฟรีไปเลยนะคะทั้งปีคุณไม่ต้องซื้อปฏิทิน แล้วแบบจะบอกเลยว่าไอ้เรื่องฤกษ์ยามเป็นอะไรที่สำคัญมาก
อืมอืม
บางคนบอกวันนี้หนูจะเปิดร้านดูแล้วว่าวันธงชัยมันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ
ต้องดูเวลาด้วย
มันมีเวลาของมันด้วยรวมถึงนอกเหนือจากวันธงชัยเนี่ยเขาเรียกว่าฤกษ์ใหญ่
ครับ
ฤกษ์บนฤกษ์ล่างเนาะฤกษ์ฟ้าฤกษ์ใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะเป็นราชาฤกษ์มหัทโนฤกษ์ฤกษ์เศรษฐีทริโทฤกษ์อะไรต่างๆ
ครับ
พวกนี้ทั้งหมดอ่ะอยู่ในตำราของโหร ปฏิทินไทย ซึ่งคนจีนอ่ะโอ้โหเขาใช้ปฏิทินจีนกันแพร่หลายมากแต่แปลกมากว่าปฏิทินโหรปฏิทินไทยอ่ะ
อืม ไม่ค่อยมีคนใช้นะ
ไม่ค่อยมีคนใช้ถ้าจริงๆอะค่ะในนั้นน่ะโอ้โหมันละเอียดถี่ยิบเลยเคยรู้ไหมว่าคนไทยมีปฏิทินไทย
อ่า นี่ เออ
ไม่เคยรู้
ก็ใช้แต่ของสากลไม่งั้นก็ปฏิทินจีนเลย อืม
บอกแค่วันสำคัญ1 2 3 4วันวิสาขะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม โอเค
คราวนี้เราจะใช้ปฏิทินไทยให้เป็น
โอเค
นะคะโดยใช้แอปพลิเคชันนี้
มา ขายของชื่อต้องมาแล้วอาจารย์
แอปพลิเคชัน Daily 365
อ่า ใช้ได้ทุกวัน
ใช้ได้ทุกวัน
อ่าโอเคสุดยอด
โอเค
เพราะฉะนั้น คาดว่านะวันที่คลิปออกอาจจะไปโหลดกันได้เดี๋ยวเราจะอาจจะขึ้นลิงก์ไว้ให้หรือไม่ก็ใน
ค่ะ
description เดี๋ยวลองไปตามกันดู นะครับก็วันนี้สนุกมากอาจารย์เป็นเรื่องใกล้ตัวที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้ความรู้มากรวมถึงอย่าลืมไปโหลดคลิปของพวกเราด้วยนะครับก็
อืม ค่ะ
พบกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้
ค่ะ
Horo วิทยาผมแล้วก็อาจารย์ภัสต์ลาไปก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ
อาจารย์ภัสต์แป๊บนึงนะมีสายเข้านะ
อุ้ย
น่าจะสปอนเซอร์
ทำจริง EP 4เองนะเนี่ยสปอนเซอร์เข้าแล้วนะ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
AIS AIS
ตื่นเต้นเลย
ครับครับ โอเคครับโอเคครับ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ชัวร์มากเลย
สปอนเซอร์ใช่ไหม
เขาให้ผมจ่ายค่าเน็ต
<laughs>